กระเจี๊ยบเป็นชื่อไม้ล้มลุก มันมีกระเจี๊ยบเขียวเนี่ย ก็คือฝักมันสีเขียวเรียวยาวเหมือนนิ้ว มีสันรอยผล 5-6 สัน มีขนสั้นๆปกคลุมกินเป็นผักนะ กระเจี๊ยบอย่างนั้น แต่มันมีอีกกระเจี๊ยบหนึ่งชื่อว่ากระเจี๊ยบเปรี้ยว ก็เรียกดอกมันเนี่ยเอาไปทำจะแห้งหรือสด ก็เอามาต้มเป็นน้ำกระเจี๊ยบรับประทานได้ แล้วอะไรล่ะ เนี่ยที่เห็นเนี่ยมาจากกระเจี๊ยบเปรี้ยว ยอดอ่อนของกระเจี๊ยบเปรี้ยวเนี่ยเอามาแกงส้ม ภาคเหนือนี่เขาเรียกว่าเกงเขงหรือเกงเคง อันนี้กระเจี๊ยบเนี่ยเห็นรถพุ่มพวงเขาเอามาขาย เราก็ถามว่ามันกินได้ มันไปทำอะไร ก็บอกเนี่ยพวกพม่าชอบกิน เราก็ซื้อมา กะว่าจะอาจจะต้องผัด เขาบอกมาแล้วว่ารสมันเปรี้ยวนะ อันนี้เป็นยอดกระเจี๊ยบเปรี้ยว จะลองรับประทานดู